นางสาวอิสรี เหมสุริรัตน์ 46 ปี ล้อมกลุ่มผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก พากันเดินทางมาจากหลายจังหวัด เรียกร้องขอความเป็นธรรม พร้อมรอพบญาติผู้ต้องหาที่สน.บางนา เนื่องจากกรณีที่ถูกนางสาวธนิดา 28 ปี หลอกลวงให้ร่วมลงทุนเทรดดิ้งคือการฝากเงินและได้ตั๋วทริปเที่ยวต่างประเทศฟรี พร้อมเงินปันผลบอกว่าได้รายวันวันละ 2.5% แต่จ่ายให้เพียง 3 วันก็ปิดไลน์และก็หนีและก็ไม่ยอมจ่ายเงินปันผลใดๆให้กับกลุ่มผู้ลงทุนดังกล่าว โดยนางสาวอิสรีก็กล่าวว่าตนได้รับการชักชวนให้เข้าเป็นสมาชิก ร่วมลงทุนจากการฝากเงินผ่านทางบัญชี เข้าบัญชีบริษัท TP มกรุ๊ปจำกัด ซึ่งมีทั้งบัญชีธนาคารกสิกรไทย รวมเป็นเงิน 2,2,980 บาท ธนาคารไทยพาณิชย์รวมเป็นเงิน 267,568 บาท และบัญชีส่วนตัวของนางสาวธนิดาพรหมพิชัย ธนาคารกสิกรไทย รวมเป็นเงิน 135,000 บาท 3 บัญชีนี่รวมเป็นเงินที่จ่ายไปแล้ว 2,405,548 บาท ทางผู้เป็นผู้เสียหายก็มีหลักฐานการโอนเงินให้ครบส่งเจ้าหน้าที่ นางสาวธนิดาผู้ต้องหาได้ถูกควบคุมตัวเอาไว้ที่สน.บางนา และมีการเรียกร้องจากกลุ่มผู้เสียหาย มีความเห็นตรงกันที่จะคัดค้านการประกันตัวของนางสาวธนิดา เพราะเกรงว่าจะมีการหลบหนีออกนอกประเทศ เนื่องจากเป็นบุตรสาวของผู้มีตำแหน่งข้าราชการ และก็เตรียมยื่นเรื่องส่งต่อไปยัง DSI เพื่อที่จะให้รับเป็นกรณีของคดีพิเศษต่อไป
เริ่มร่วมลงทุนนะคะประมาณเดือนกันยาค่ะ ทีนี้พอเวลาได้รับเงินปันผลมาประมาณ 3 เดือนค่ะ หลังจากนั้นก็คือไม่ได้รับเงินปันผลแล้วค่ะหลังจาก 3 เดือนค่ะ ลงทุนไปประมาณในกลุ่มนะคะ 1,500,000ค่ะ แล้วก็ติดต่อทางบริษัททางคุณธนิดาไปตลอดเลยค่ะ แต่ไม่ได้รับการตอบรับอะไรมา ก็อ้างแค่ว่าเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายให้จนหายไปเลยค่ะ จนเราดำเนินการแจ้งความ
สวัสดีพี่
ฟ้องศาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ